จะเก็บพริกนะครับ พอดีหักต้นพริกมา ถอนมาเลยนะครับ ถอนทั้งต้นเลย มันเกะกะแปลง ปลูกไอ้หัวหอม ถอนมาทั้งต้นเลย ดกมากครับ ดกมาก บางลูกมันก็ร่วงพื้น เช็ดก่อน เดี๋ยวค่อยไปล้างที่บ้านอีกทีหนึ่ง อ้าวหักทิ้งไม่เป็นไรเยอะอยู่ มันโดนดินนะครับ ดกมาก ฝนตกมาแห้งดก อากาศเย็น เดี๋ยวกรรไกรไม่ค่อยคมเปลี่ยนกรรไกรก่อน ตัดพริกเฉยๆได้อย่างนี้ ลูกแก่ลูกอ่อนเก็บรวมกันไปก่อน บางลูกก็โอ้ย หนอนเจาะ หนอนกินเสียดาย ดกมากนะครับเนี่ย ถอนไม่นานแล้ว ถอนตั้งแต่มานุ่น มันก็เลยเริ่มเหี่ยวแล้ว มันเหี่ยวแล้ว ร้านสโตร์เขาอยากได้อยู่ครับ แต่ว่าเขาบอกให้แยกลูกอ่อนให้หน่อย ลูกอ่อนลูกแก่ เขาบอกลูกอ่อนมันไม่เผ็ด ถ้าลูกแก่กับลูก ลูกสุกลูกแดง พริกแดงกับพริกเขียว เสียดายอยู่เนาะ ถ้าไม่หนาวได้กินตลอดปีเลยครับเนี่ย เสียดายอยู่ มะละกอเหมือนกัน มะละกอกำลังดกนะครับ แต่มันจะมาติดลูกหนาหนาว ติดช่วงนี้ก็คือบ่ได้กิน อดกิน บ่ายสามโมงแล้ว เสียงออดเตือนนะครับ ไม่ค่อยสุกนะครับ พริกยังไม่สุก เพราะว่าเก็บไปหลายรอบแล้ว โชคดีอากาศเย็นยุงไม่ค่อยมีแล้วนะครับ อากาศหนาวยุงไม่ค่อยมีแล้ว ก็เลยบ่ต้องจุดยากันยุงแล้ว ดกแห้งพริกก็ได้ ตอนซ่อนนี่ น่าเสียดายลูกอ่อน กำลังติดเลยเต็มเลย ถ้าตัดกิ่งต้องเอาอันนี้ ร่วงลงถังกุกกักกุกกักเลย บางลูกก็มีแต่รู สวนผักปลอดสารนะครับ สวนผักนี่เขาโครงการคนละครึ่งนะครับ นอนกินครึ่งหนึ่งคนกินครึ่งหนึ่ง คือรัฐบาลไทย โครงการคนละครึ่ง ลูกพริกเริ่มดำแล้วนะครับ อากาศเย็น พริกเริ่มดำแล้ว มันหนาว ลูกมันเขียวในคลิปอาจจะ เห็นว่าชัดนะครับ ลูกมันเขียว มันบ่แดง ในคลิปอาจจะเห็นว่าบ่ดก แต่มันดกอยู่ มันเยอะอยู่ เยอะน้ำลูกอ่อนหรอวะ หลายน้ำลูกอ่อน ลูกอ่อนเราบ่เอา เราบ่เอา ลูกสุกกับพ่อมี เก็บเอง ถ้าแยกก็สิส่งอันสโตร์ได้อยู่ครับ แต่ว่าสิมีเวลาแยกบ่ นี่เขียวอ่อนเนี่ย มันยังบ่แก่ปานใด เขาเจ้าบ่เอา เขาเจ้าอยากได้เขียวเข้ม เขาเจ้าย้านมันบ่เผ็ด เขากลัวมันไม่เผ็ด สิมีตู้เย็นใส่บ่บาดนี้ เก็บไปใส่ช่องฟรีซไว้นะครับเนี่ย เก็บใส่ช่องฟรีซไว้ ไว้กินหน้าหนาว แต่กินบ่หมดหรอกครับนี่เหลือ เหลือแน่นอน บ่แน่อาจจะไปแยกอยู่บ้าน แยกส่งสโตร์ จะมีเวลาบ่ จะทันหรือเปล่า ที่จริงใช้แยกอยู่นี่เลยก็ดีได้เนาะ ลูกสุกก็มี ลูกเน่าก็มี ดกจนกิ่งโก่งนะครับ จนกิ่งจะหัก จนกิ่งโน้ม ช่วงหน้าร้อน ช่วงปลูกใหม่ๆ ดกคือกันนะครับ กิ่งแทบหักเลย แล้วก็มาเจออากาศร้อนจัด อากาศร้อนจัด อากาศร้อนจัดมันก็ มันหยุด หยุดโต ขาดน้ำ น้ำบ่พอ บ่ได้มารดน้ำซุมื้อ บ่ติดดอก ติดอยู่กะร่วงนะครับ บ่ติดลูก ติดอยู่แต่ติดน้อย พอได้ฝนมาบัดนี้ โอ้ย จะมันดก ดกมาก บางทีก็ตัดยอดลงไปเยอะนะเนี่ย โอ้ย เน่าก็ไม่เอานะครับ เอาออก เอาไว้นี่แหละ เดี๋ยวมันก็งอก ปีหน้ามากก็งอกขึ้นเต็มอยู่นะมื้อนี้ เก็บบ่ทันก็เน่า เน่านะครับ ลูกแดงๆเนี่ยมันเน่าเนี่ย มันเน่า หนอนเจาะข้างใน อันนี้ลูกสุกมีหลายเนี่ย แดงเนี่ย ที่จริงว่าจะลื้อมันพร้อมคือสิบ่ได้ลื้อ เบิ่งเวลาแล้วน่าจะบ่ได้ลื้อนะครับมัน มันหวานญี่ปุ่น ซื้อมาปลูก สี่กระเป๋อ สี่กระเป๋อก็สี่ร้อย สี่ร้อยเก้าสิบห้าเยนก็ตีไปห้าร้อยซะ สี่กระเป๋อห้าร้อย เจ้าเพาะขาย เพาะใส่กระป๋อขายนะครับ เก็บไปถ้ากินบ่ทันมันมันบ่มีที่เก็บ มันจะเน่านะครับ มันจะแข็ง เอาไว้สวนใส่ห่อหนังสือพิมพ์อย่างดีใส่กล่องไว้ พอมาเบิ่ง มกรากุมภามาเบิ่งนี่โอ้ย ลูกมันช้ำนะครับ ลูกมันช้ำ มันช้ำหนาว กินบ่ได้เน่าได้ถิ่ม ว่าจะรื้อแปลงมันแล้วก็แปลงอัน โหระพา แปลงโหระพา อู้อันนี้กระดกอยู่นะเนี่ยนะ ดกดีจัง เน่าก็ไม่เอา ถังกันใหญ่อยู่เด่นคือบ่ค่อยเข้าถัง เอาถังมาลองเบลอเบล่าอะไรก็ไม่เข้าถังนะ อันนี้ก็เน่า